สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมาพบเมสเสจดีๆจากนางฟ้านะคะ โดยบีนะคะเป็นสื่อกลางจากนางฟ้านะคะ ก็จะมีเมสเสจดีๆให้กับทุกคนสำหรับวันอาทิตย์หน้าเสมอนะคะ โดยทุกๆต้นคลิปนะคะบินก็อยากจะให้ทุกคน connect กับหัวใจนะคะ เชื่อมต่อกับหัวใจเพื่อเคลียร์สิ่งต่างๆที่คุณคิดนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับข้างบนและนางฟ้า เพื่อให้ได้เมสเสจที่ดีที่สุดสำหรับคุณมากขึ้นนะคะ มาเริ่มต้นการนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับหัวใจกันเลยนะ ขอให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆนะคะ นับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจนะคะ 1 2 3 4 หายใจออกยาวๆนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำอีกรอบนะ หายใจเข้าลึกๆ 1 2 3 4 กลั้นหายใจนะคะ นับ 1 2 3 4 หายใจออกยาวๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตอนนี้คุณหลับตานะ คุณจะมีนางฟ้าประจำตัวคุณเสมอ หรือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า Guardian Angel เทวดาประจำตัว นางฟ้าประจำตัว โดยนางฟ้าด้านซ้ายนะคะ จะเป็นนางฟ้าที่คอยให้คำแนะนำคุณ หรือที่เรียกว่า Advisor Angel นะคะ รู้สึกถึงพลังงานเย็นๆด้านซ้ายมือ ท่านจะคอยให้คำแนะนำคุณเสมอในเรื่องที่คุณต้องการสำหรับอนาคตที่คุณจะไปต่อ เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของคุณนะคะ และด้านขวามือคุณ ขอให้คุณรู้สึกถึงพลังงานร้อนๆด้านขวานะ เป็นพลังงานที่เป็นนางฟ้าที่ท่านคอยปกป้องคุณเสมอนะคะ หรือเรียกว่า Protector Angel เป็นนางฟ้าที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณเสมอ เมื่อคุณกลัวหรือกลัวจะมีภัยอันตราย ขอให้คุณเรียกท่านนะคะ ท่านก็จะมาอยู่กับคุณเสมอนะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกถึงพลังงานร้อนๆด้านขวามือ หรือคุณอาจจะเห็นเป็นภาพเลยก็ได้ว่าท่านมายืนปกป้องคุณ เป็นมีปีกหรือเห็นเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ เช่นอาจจะเห็นขนนก หรือคุณอาจจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่เคลื่อนตัวเป็นหูอื้อๆ เป็น tingling เป็นเสียง tingling กิ้ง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 อยู่ข้างหูคุณด้านขวาก็เป็นไปได้ ขอให้คุณเชื่อมต่อ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ โอเค มาเริ่มกันได้สำหรับเมสเสจนางฟ้าสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ มาดูกันนะว่าท่านมีอะไรจะบอกเรา วันจันทร์ถึงวันพุธนี้ท่านที่จะถึงนี้นะคะ วันนางฟ้าท่านมีอะไรจะบอกถึงพวกเรามาดูกันนะ โดยวันนี้พี่จะใช้อันนี้ Magical Message Fairy เห็นไหม ของ The Ring Virtue นะคะ จันทร์ถึงพุธนี้มีเมสเสจอะไรบอกนะ Son Your son is watched over and protected as he explores his world. คุณเห็นเด็กคนนี้ไหม เด็กคนนี้กำลังมีความสุข มองสิ่งที่เป็นมองกบอะที่แบบเพิ่งเกิดแบบเหมือนเขาไม่เคยรู้จักมันมาก่อนอะมองอะไรด้วยสายตาที่ใหม่เสมออะท่านอยากให้คุณกลับไปคอนเน็กกับความเป็นเด็กในตัวคุณในวันจันทร์ถึงวันพุธนี้ค่ะ ถ้าที่ผ่านมาคุณซีเรียสอะไรมากมาย และทำให้ความคิดสร้างสรรค์คุณมันไม่บังเกิดเนาะ และอาจจะทำให้การตัดสินใจของคุณมันอาจจะเป็นไปทางที่มันเป็น logic มากเกินไป มีความคิดตรรกะมีเหตุมีผลตามตำรามากเกินไป ท่านอยากจะให้คุณกลับไปเป็นเด็กน้อยอะ เด็กน้อยคือเป็นคนที่อยากจะทำอะไรก็ได้ มองสายตาด้วยสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งสดใหม่เสมอ เด็กน้อยอาจจะมองทุกอย่างด้วยสายตาแห่งความสดใหม่เสมอ เด็กน้อยจะตื่นเต้นในทุกๆอย่างที่เขาเจอ แม้กระทั่งเจอกบเขาก็มีความสุขเห็นไหม หรือกระทั่งการที่เวลาคุณเจองานใหม่ๆที่ challenge คุณอาจจะมองมันเป็นสิ่งที่สนุก ตื่นเต้นเป็นเกม หรือคุณเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิต คุณก็มองมันว่าเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้คุณสนุกสนานรื่นเริงได้ มองแบบสายตาเด็กน้อยอ่ะ เป็นอะไรก็ตามเหมือนเล่นเกม อุ้ยชนะเกมแล้วฉันทำได้แล้วก็เหมือนผ่านด่าน เด็กน้อยไม่ได้กลัวกังวลใดๆ แต่เด็กน้อยมองทุกอย่างด้วยสายตาที่สดใหม่เสมอและมีความสุขเสมอในทุกๆสิ่งที่มันผ่านเข้ามา ท่านอยากให้คุณกลับไปเป็นเด็กน้อยนะคะ ก็เป็น message ที่สวยงามมากนะคะ จันทร์ถึงพุธนี้กลับไปเป็นเด็กน้อยนะ กลับไปเล่นทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณสนุกสนานขึ้นนะคะ มาดูวันพฤหัสศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ นางฟ้ามีอะไรจะบอกคุณมาดูนะ New home Moving is a step in the right direction for you. วันพฤหัสศุกร์นี้นะคะ คุณจะพบเส้นทางใหม่ ทิศทางใหม่ ชีวิตใหม่ คุณจะพบเลยว่าเป้าหมายของคุณ สมมติว่าคุณมีเป้าหมายอย่างหนึ่ง แต่สุดท้ายคุณต้องย้าย ต้องเปลี่ยน วิธีการ เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนอะไรก็ตาม คือถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณจะโดนบังคับให้เปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายที่สุดก็คือการ ยอมที่จะเปลี่ยนตามที่ข้างบนเขาบอกให้คุณเปลี่ยน ที่บินเห็นนะมันก็เป็นไปได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ คุณอาจจะต้องย้ายที่ทำงาน อาจจะไม่ได้นั่งอยู่ที่เดิมๆ หรืออยู่ในที่เดิมๆ หรือคุณอาจจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงใน เขาเรียกว่าความสัมพันธ์เนาะ ความสัมพันธ์ที่มัน toxic ก็ต้องออกไป แล้วคุณอาจจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆในชีวิต หรือถ้าเป็นเรื่องงานก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้พบงานใหม่ๆที่เหมาะกับคุณมากกว่า และแน่นอนมันก็เป็นการเคลื่อนย้ายไป ในสิ่งที่เหมาะสมและใช่มากขึ้นสำหรับคุณด้วยนะ โดยวันพฤหัสศุกร์เนี้ยคุณจะพบมันจะเห็นชัดมากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่คุณอย่าพยายามฝืนนะ ก็การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้คุณนะไปในทางที่ถูกต้องมากขึ้นนะ เห็นไหม moving is a step in the right direction for you ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเพื่อให้คุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โอเค ถัดมาวันเสาร์อาทิตย์มาดูกันนะว่า message กับนางฟ้ามีอะไรจะบอกคุณนะคะ Pregnancy, the birth of the child, bring great blessing to you and the world นะคะ นางฟ้าท่านอยากจะให้คุณ กลับไปเชื่อมต่อกับธรรมชาตินะคะเนี่ย กลับไป connect กับ Mother Earth กับโลก เพราะว่าการที่คุณได้กลับไป connect กับ Mother Earth เนี่ย จะทำให้คุณน่ะรู้ต้นกำเนิดของตัวคุณ และคุณน่ะจะได้เชื่อมต่อกับสิ่ง บางอย่างที่คุณน่ะจะได้ข้อมูลบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับคุณ โดยที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมอยู่ๆข้อมูลนี้มันโหลดเข้ามาหาคุณ ทำไมสิ่งหนึ่งนี้ฉันถึงรู้ได้นะ มันเพราะอะไรคะ เพราะว่าการที่ไปเชื่อมต่อกับธรรมชาติ มันคือทำให้คุณเข้าใกล้กับจักรวาลค่ะ เพราะธรรมชาติคือสิ่งที่จักรวาลสร้างขึ้นมา และทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายสบาย และคุณจะสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ง่าย เพราะฉะนั้นข้อมูลแต่ใดๆก็ตามที่คุณโหลดมา ระหว่างที่คุณอยู่ในธรรมชาติเนี่ย เป็นข้อมูลที่สำคัญที่คุณควรจดไว้ วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ท่านก็เลยอยากให้คุณกลับไปเชื่อมต่อกับธรรมชาติ แล้วก็ คุณอาจจะได้ข้อมูลดีๆ ได้แผนงานใหม่ๆ แล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับมาด้วย มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นเมสเสจที่สวยงามมากนะ ก็พบกันทุกๆวันอาทิตย์นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้อง ไว้พร้อม ช่วงนี้ขี้เกียจแต่งหน้า ถ้าเกิดพร้อมที่จะออกมาหน้ากล้องเมื่อไหร่ก็เจอกันนะคะ ก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ความรักจากนางฟ้าเสมอนะคะ ก็มีเมสเสจดีๆนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ แล้วก็ทุกๆวันพุธนะ อย่าลืมติดตามนะ บินมีสาระดีๆ พวก ข้อแบบเรื่องราวลึกลับจิตวิญญาณอะไรเงี้ยที่ทุกคนอยากรู้ บินก็จะโหลดข้อมูลจากจักรวาล แล้วก็จากนางฟ้าให้กับทุกๆคนเสมอนะคะ ฝากติดตามด้วยนะทุกวันพุธ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากบอกเพื่อนบอกต่อกันด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ผ่าน วันอาทิตย์ข้างหน้าได้ด้วยแบบความสุขนะคะ เต็มไปด้วยความรัก แล้วก็ you are here you are healed นะคะ อยู่ที่นี่ก็คุณจะรับการเยียวยาจากนางฟ้าเสมอนะคะ เบนจะมีเมสเสจดีๆจาก นางฟ้าให้กับทุกคน เพราะว่าเป็นสื่อกลางให้กับนางฟ้านะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ